เพลง เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2025 บริษัท United Aircraft Corporation หรือ UAC ซึ่งเป็นผู้เล่นหลักในภาคการบินเพื่อการป้องกันประเทศของรัสเซียภายใต้กลุ่ม ธุรกิจขนาดใหญ่ของรัฐอย่างส่งมอบเครื่องบินขับไล่ Su-35S หลายบทบาทชุดใหม่ให้กับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียตามรายงานของทอสเครื่องบินเหล่านี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรุ่น 4 plus ยังคงผลิตและใช้งานอย่างต่อเนื่องแม้จะมีการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกอยู่ก็ตามโดยระบบอากาศยานที่ล้ำสมัยความคล่องตัวที่เหนือกว่าและความสามารถในการโจมตีจากระยะไกล Su-35S จึงมีบทบาทสำคัญ ในกลยุทธ์กำลังทางอากาศของรัสเซียในยูเครนการส่งมอบล่าสุดนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับความยั่งยืนของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของรัสเซียภายใต้ภาวะโดดเดี่ยวทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีเครื่องบิน 35S เป็นเครื่องบิน 27 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยโดยนำเทคโนโลยีรุ่นที่ 5 มาใช้แต่ยังคงจัดอยู่ในประเภท C++ เครื่องบินรุ่นนี้มีเรดาร์แบบ passive แบบ Array Phase ที่ทรงพลังซึ่งสามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ เครื่องยนต์จุดระเบิดพลาสมาพร้อมระบบขับเคลื่อนแรงขับเพื่อความคล่องตัวสูงและ เครื่องบินที่ออกแบบใหม่โดยไม่มีขนาดด้านหน้าหรือแผ่นปิดเบรกเครื่องบินรุ่นนี้ใช้หางเสือแบบแยกส่วนเพื่อเบรกเมื่อลงจอด เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งอุปกรณ์สำหรับบรรทุกอาวุธอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นได้และเครื่องยนต์ยังช่วยให้บินได้ความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้เครื่องเผาไหม้ท้ายทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีเทคโนโลยีใกล้เคียงกับเครื่องบินรบในยุคสเตลอในด้านประสิทธิภาพการเคลื่อนที่อย่างแท้จริง 35S ได้รับการออกแบบในช่วงต้นทศวรรษปี 2000 โดยเป็นการอัปเกรด 27 ครั้งใหญ่ก่อนที่จะพัฒนาอย่างเข้มข้นในช่วงกลาง ทศวรรษปี 2010 เมื่อเวลาผ่านไป 35S ก็ได้กลายเป็นแพลตฟอร์มปฏิบัติการที่ล้ำหน้าที่สุดในฝูงบินยุทธวิธีของกองทัพอากาศรัสเซียก่อนหน้าSu-57 ซึ่งยังคงมีอยู่อย่างจำกัดเครื่องบินรุ่นนี้ถูกใช้ในซีเรียและล่าสุดในยูเครนซึ่งมีหน้าที่รักษาความเหนือกว่าทางอากาศคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดและภารกิจโจมตีและยิงอาวุธยิงระยะไกลที่มีความแม่นยำการผลิตแบบต่อเนื่องยังคงรวมศูนย์ที่โรงงานเครื่องบินคอมซัมเคออนอาโมซึ่งเป็นบริษัทในเครือ UAC โดยกำหนดเวลาการผลิตยังคงเป็นตามปกติแม้จะมีการคว่ำบาตรและข้อจำกัดด้านทรัพยากรสิ่งที่ทำให้ 35S แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆที่เป็นรุ่น 4 ขึ้นไปเช่น Eurofighter หรือ F-15X ก็คือการผสมผสานระหว่างความคอล่อมอตัวสูงเรดาร์ที่ครอบคลุมและประสิทธิภาพของเครื่องยนต์โดยไม่ต้องมีการเผาไหม้เสริมซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินรุ่นอื่นๆในกลุ่มตะวันตก 35S ให้ความสำคัญกับการพรางตัวน้อยกว่าและเน้นไปที่ความคล่องตัวเมื่อเปรียบเทียบกับ J-11D หรือ J-16 ของจีนซึ่งมีโครงสร้างเครื่องบินที่คล้ายคลึงกัน 35S จะได้รับประโยชน์จากระบบ AVI และระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างไรก็ตามความสามารถในการเอาตัวรอดในสนามรบของเครื่อง บินรุ่นนี้ยังถูกตั้งคำถามเมื่อต้องเผชิญหน้ากับระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงในยูเครนการส่งมอบ 35S อย่างต่อเนื่องท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในยูเครนเน้นย้ำถึงความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของเครื่องบินรุ่นนี้ในด้านทหารเครื่องบินรุ่นนี้ช่วยเสริมสร้างความสามารถของรัสเซียในการควบคุมน่านฟ้าเหนือพื้นที่ที่มีการโต้แย้งและปกป้องเส้นทางบินทิ้งระเบิดที่ใช้ในการบินขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลในด้านภูมิรัฐศาสตร์เครื่องบิน 35S ถือเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกที่สำคัญซึ่งเคยขายให้กับจีนและอียิปต์แม้ว่าสัญญาใหม่จะชะลอตัวลง เนื่องจากการคว่ำบาตรอุปกรณ์การบินและส่วนประกอบเครื่องยนต์แต่ภายในประเทศ เครื่องบินรุ่นนี้ช่วยรักษาโมเมนตัมอุตสาหกรรมในภาคการบินของรัสเซียและรักษาแรงงานที่มีทักษะสูงในศูนย์กลางการผลิต ด้านการป้องกันประเทศโครงการ 35S ได้รับเงินทุนจากโครงการอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัฐของรัสเซียซึ่งช่วยรักษาการจัดหาเครื่องบินขับไล่แนวหน้าให้มีเสถียรภาพแม้ว่าจะมีการแบ่งแย่งต้นทุนต่อหน่วยที่แน่นอนแต่การประมาณการระบุว่าเครื่องบินดังกล่าวอยู่ที่ประมาณ 40-45 ล้านดอลลาร์ต่อหน่วยสัญญาส่งออกฉบับสุดท้ายที่ทราบคือกับอียิปต์แม้ว่าการรถมอบจะยังไม่แน่นอนในขณะ เดียวกันคำสั่งซื้อภายในประเทศของรัสเซียยังคงเท่าเดิมโรสคอยยืนยันแผนที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต 30% ภายในปี 2030 โดยตั้งเป้าที่จะเกินตัวเลขผลผลิตประจำปี ก่อนหน้าแม้จะมีข้อจำกัดจากการห้ามใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศในยูเครน 35S ได้พิสูจน์แล้วว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปรับตัวของรัสเซียในสภาพแวดล้อมการป้องกันทางอากาศที่มีความเข้มข้นสูงโดย 35S ถูกใช้เพื่อควบคุมความได้เปรียบทางอากาศลาดตระเวนระยะไกลยิงขีปนาวุธยิงระยะไกลและคุ้มกันเครื่องบินโจมตี 34 หรือ 25 การใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลเช่น R-37M ช่วยให้สามารถโจมตี เครื่องบินของยูเครนได้จากภายในน่านฟ้าที่รัสเซียควบคุมอย่างไรก็ตามการโจมตีทางอากาศโดยตรงนั้นเกิดขึ้นไม่บ่อยนักและมีการใช้แพลตฟอร์มนี้ด้วยความระมัดระวังเนื่องจากภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องจากระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศเคลื่อนที่ยูเครนเป็นผู้ควบคุมแม้จะมีข้อจำกัดเหล่านี้Su-35S ยังคงปฏิบัติภารกิจสำคัญในภารกิจทางอากาศของรัสเซียต่อไปการส่งมอบเครื่องบินรบ Su-35S อีกชุดหนึ่งเป็นการยืนยันว่ากลุ่มอุตสาหกรรมการทหารของรัสเซียโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศยังคงแข็งแกร่งแม้ภายใต้การคว่ำบาตรและข้อจำกัดด้านการส่งออกบริษัท United Aircraft Corporation ยังคงผลิตเครื่องบินรบที่ไม่ใช่ STOL ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดรุ่นหนึ่งที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันอย่างต่อเนื่องสำหรับกองทัพอากาศรัสเซีย 35S ไม่ใช่เพียงระบบอาวุธเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานทางยุทธศาสตร์อย่างต่อเนื่องในน่านฟ้าซึ่งออกแบบมาเพื่อปฏิเสธไม่ให้ศัตรูมีอำนาจเหนือน่านฟ้ารับรองความสามารถในการโจมตีระยะไกลและส่งเสริมการขู่ขวัญด้านการบินและอวกาศที่น่าเชื่อถือทั่วทั้งยูเรเซียเพลง A Su-35S ยังเคยส่งออกไปยังจีนและอียิปต์ แม้ว่าสัญญาใหม่จะหยุดชะงักเนื่องจากข้อจำกัดทางการค้าและเทคโนโลยี แต่ภายในประเทศมันยังช่วยกระตุ้นภาคอุตสาหกรรมการบินของรัสเซีย รักษาแรงงานคุณภาพและส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศ ราคาระหว่างประเทศของ Su-35S ประมาณ 40-45 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง และยังมีแผนเพิ่มกำลังผลิตขึ้น 30% ภายในปี 2030 แม้รัสเซียจะเผชิญกับการกีดกันทางเทคโนโลยี Su-35S ก็ยังพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นแพลตฟอร์มสำคัญ ที่ช่วยควบคุมท้องฟ้าป้องกันเส้นทางการโจมตี และเป็นปราการทางอากาศของมอสโกในสนามรบยุคใหม่ ในสงครามที่เต็มไปด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล โดรนจู่โจมและระบบป้องกันขั้นสูง Su-35S ยังคงยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางอากาศของรัสเซีย ที่ทั้งโลกยังคงจับตามอง ไม่ว่าสงครามจะเปลี่ยนไปเพียงใด